อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เตือนรัฐบาลให้รอบคอบในการออกมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกร เพราะถือเป็นมาตรการที่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก และอาจจะส่งผลทำให้คนเป็นหนี้มากขึ้น นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เป็นเรื่องที่ รัฐบาลชุดใหม่จะต้องตัดสินใจ
ตั้งข้อสังเกตถึงกรณีมติคณะรัฐมนตรี
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือว่าประกันรายได้เกษตรกร
ให้พักหนี้เกษตรกรสามปี โดยระบุว่าประชาชนอยากเห็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินระยะยาว
เป็น นโยบายที่ เป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วย
ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเคยศึกษาว่าโครงการพักหนี้เกษตรกรที่ผ่านมา
ต่อลมหายใจให้เกษตรกรในยามที่ราคาพืชผล
มีผู้ร่วมโครงการเป็นหนี้เพิ่มขึ้นถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
การเกษตรราคาตก ได้ เพราะว่า
จึงเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรอบคอบ
มีเงินส่วนต่างที่เข้าไปช่วยชดเชยทำให้เกษตรกร
เตรียมการแก้ไขปัญหาไว้ล่วงหน้า
สามารถยังชีพได้แต่ถ้าไม่มีส่วนนี้แล้วเนี่ย
และเตรียมงบประมาณในระยะยาว เพราะโครงการดังกล่าวเป็นการเอาเงินของคนทั้งประเทศ
ผมก็ไม่สามารถตอบได้ล่วงหน้าว่ารัฐบาลจะมีนโยบายอะไรอย่างไร
มาชดเชยให้กับสถาบันการเงิน
เพราะว่ายังไม่มีความพักหนี้มันก็เหมือนยาแดง แต่ว่าสิ่งที่ ผมเชื่อว่าสังคมอยากเห็นก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินระยะยาว แล้วก็เบ็ดเสร็จ นะครับ ว่าแนวทางของรัฐบาลเนี่ยจะ เดินหน้าไปทางไหนอย่างไร เพราะว่าพักหนี้ก็พักได้แค่สามปี ถ้ารัฐบาลคิดจะอยู่สี่ปีและปีที่สี่จะเป็นอย่างไร อันนี้มันก็มีข้อเท็จจริงของมันอยู่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแบงก์ชาติก็เคยทำการศึกษาเรื่องนี้ว่า ส่วนใหญ่การพักหนี้ที่เคยทำมาหลายครั้งเนี่ย ก็จะทำให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย เป็นหนี้เพิ่มถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ต้องตระหนักนะครับ แล้วก็เตรียมแก้ปัญหาไว้ล่วงหน้า